สวัสดีครับพบกับผมช่อง NK Channel กระชายน้ำผึ้งมะนาว สดสาดอร่อยต้องลอง เฮ้ย เสนอช่วง NK พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรวะ
ลาดลี
ราชบุรีนะครับ ก่อนถึงบ้านโป่งนะครับ กับที่นี่เลย Fish Village ข้างในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ตามมาเลย ไป ไปดูปลาหมอสีหัวโตนะฮะ ไป นี่ก็เจอปลาอีกสองตัวครับ
ปลาตีน
ไม่ปลายุ ครับโซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ สัตว์เลี้ยง หมา แมว ไก่นกนะครับ มีหมด
Don't give up on me, babe. Did you forget what you said? I'm the one that you want. Was it all in my head?
ก็เป็นไงกันบ้างครับ ข้างในก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาเดิน ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันนะครับ ที่นี่มีทั้งปลาหมาแมว ไก่ ปลาดุกปลายันปลาฉลามเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย